สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาหอดงานแล้ว วัดใหญ่มาก ตอนนี้เดินมาจากหลังเวทีอยู่ทางพุ่นค่ะ ตอนนี้จะไปถวายเทียนพรรษาแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนพร้อมด้วยปัจจัยนะคะ มาพี่น้องมาเอาบุญน้องกัน บืนพ่อให้หลีวัด วัดมันเป็นโน่นค่ะ วัดอยู่ข้างโน่น ท่ามกลางธรรมชาติมากเลยนะคะ วันนี้ มากับ ไอวี่กับเหลิม คือเกาสามพนอ สภาพ สภาพตอนนี้ก็คือจะตุยแล้วเพราะว่าช่วงเวลา อ่าสายๆจักหน่อยนี่เป็นช่วงเวลาที่แน่นเริ่มง่วงแล้วสินอนได้แบบนี้ เมื่อคืนคือนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะว่า มันเป็นเวลาออกฉากมันก็เลยต้องมาหลับเบิดคืน เพิ่นบอกว่ากุฏิแรกบ่ ในศาลา ศาลาใด หอฉัน หอเธอได้ไหม <laughs> ป้าดพี่น้อง อยู่ทั้งผู้ทั้งเขา ย่างบืนหม้อละเจ้ามื้อนี้ ป้าดพี่น้องมาเอาบุญหลายหลายโอ้ยบุญ เบียดคิง
อิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว
เออ อัน เพราะว่าบ่แม่นวัดบ้านเฮาก็เลยบ่รู้ว่าต้องไปศาลาใดนะคะต้องถามพี่น้องที่บ้านเพิ่น มื้อนี้มาอั่นเฮ็ดงานแล้วก็มาเอาบุญเข้าพรรษาพร้อม นะพี่น้องมาโอ้เพิ่นกำลังฉัน กำลังฉัน
เพื่อนกันเขา
มามาอ้ายมา ทางพุ่นล่ะ นี่เพิ่นถวายอยู่นี่ อันไหว้กราบพระก่อน <laughs> กราบพระก่อน
บ่รู้คือกัน
เพิ่นฉันข้าวอยู่ เป็นจั่งใดเฮา เดี๋ยวเพิ่นฉันข้าวก่อน เป็นใด
เพราะว่าน้ำมันร้อนหลาย
ห่วยถ้าสร้างว่าแท้ นี่เฮาได้ได้เทียน เทียนเล่มใหญ่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหลวงปู่เพิ่นฉันข้าวก่อนเด้อค่ะ เฮาจั่งมาถวายเทียน
ที่ในคุณเป็นต้มยำกบเจี๊ยบ
<laughs> วัดใหญ่มาก มา นั่นหลวงพ่อกำลังฉันข้าวค่ะ พี่น้องมาเอาบุญหลาย เอาบุญนำกัน ถวายเทียน แต่ว่าคนนี้ <laughs> จะหลับแล้ว
หัวใจ
<laughs> มาพี่น้อง มาถวายเทียนพรรษานำกัน ไปลืม อ้ายมา มาจับนี่กัน จับเอาน้ำเหลือม สาธุ สาธุ นะ อ่า เรียบร้อย <laughs> ไป เราก็แล้วเขาจะไปหยาดน้ำ สาธุพี่น้องเดี๋ยวบุญน้ำกันหลายๆเด้อค่ะ บ่ต้องมีพิธีที่ตองหยังหลาย แม่น ต้องไปแต่งหน้าต่อ ว่าแต่ ว่าแต่ถวายสงฆ์กับเป็นอันเสร็จพิธีบ่ต้อง บ่ต้องเยอะ <laughs> เราก็ เฮาก็ไปหยาดน้ำเอา บัดรุ่น เอ้ยบ่แม่นเฮาไปอาบน้ำเอาอีกเทื่อนึงได้บัดนี้บ่ซั่นบุญกุศลบ่ฮอด เราเริ่มทำการแสดงสิบโมง ฟ้าวไปแต่งหน้าบัดนี้ <laughs> ให้พี่น้องได้บุญนำกันหลายๆเด้อค่ะ